สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามา ชมมะเขือของเรานะคะ ติดตามมะเขือว่ามะเขือของเราเจริญเติบโตไปถึงไหนแล้ว โอ้ นี่ก็แตกยอดแล้วนะคะ แตกยอดสวยแล้ว ใกล้จะออกดอกแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เขาใกล้จะออกดอกแล้ว ต้นแข็งแรงแล้วนะคะ วันที่เรามาใส่ปุ๋ยวันนั้น พอมาดูวันนี้ ต้นแข็งแรงแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวจะพา ไปดูการวาง น้ำระบบน้ำของถั่วฝักยาวนะคะ เราได้ลงถั่วฝักยาวไปแล้วสองร่องค่ะ แต่ยังไม่ได้ เอามาให้ชมนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมค่ะ แต่วันนี้เรามาชมมะเขือกันก่อนเนาะ มาติดตามดูมะเขือ มะเขือต้นนี้ถึงจะต้นน้อย แต่ก็จะออกดอกแล้วนะคะ สวยงามเชียว นี่ กำลังจะออกดอกแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนที่ออกดอกเดี๋ยวจะเอามาให้ชมอีก นะคะ ตอนนี้ก็เปิดน้ำ มารดน้ำค่ะ อืม มาแล้ว ได้ยินเสียงน้ำไหมคะ น้ำวิ่งมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันอีก นะคะ ต้นนี้ก็จะออกดอกแล้วเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ ใบใหญ่เชียว สวยงามมากค่ะ ต้นโตแข็งแรงโตไวค่ะ ต้นโตไว ต้นโตไว นี่ก็โตไล่ๆกัน ไซส์ไล่ๆกันต้น ใบเขียวต้นเขียว แสดงว่าเขาสมบูรณ์นะคะ เขากินปุ๋ย ได้สมบูรณ์ ถือว่าประสบผลสำเร็จ ตอนนี้ก็จะมองเห็นไล่ๆกันแล้วค่ะ เดี๋ยวทีนี้เราก็จะมา คอยติดตาม กันอีกทีนะคะ ว่าเขาจะ ออกดอกมาพร้อมกันและจะสวยงามขนาดไหน และจะให้ผลผลิต เราเยอะแค่ไหน เดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกทีค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวจะพาไปชม ถั่วฝักยาวนะคะ ว่ามันงอกหรือยังค่ะ ไปกันเลยค่ะ แล้วเราก็มาดู ถั่วฝักยาวของเรานะคะ ว่ามันงอกหรือยัง แล้วก็นี่เป็น หยดน้ำ จุกหยดน้ำที่เราจะมาใส่ นะคะ ให้ไหล ว้าว ถั่วฝักยาวของเรางอกแล้วนะคะ อุ้ย เขางอกแล้ว ก็อาจจะ งอกยังไม่หมดนะคะ ก็จะมีงอกบ้างไม่งอกบ้าง เดี๋ยวนี้เราก็จะมาใส่จุก จุกกัน อืม อืมเขาโอ้โห ทำไมใหญ่จังนี่ โอ้ยจะใส่ได้ไหมคะเนี่ย รูมันใหญ่มากเลยค่ะ อันนี้คือสั่งจากเน็ตนะคะ สั่ง สั่งมาจาก Lazada แล้วก็เลย จะมาใส่ มันจะใส่ได้ไหมคะ รูที่เจาะไว้ที่เราเจาะไว้ เล็กนิดเดียวเอง หืม เดี๋ยวต้องหาวิธีละค่ะ เดี๋ยวเดินดู ถั่วฝักยาวของเราที่มันงอกก่อนนะคะ นี่ งอกแล้ว เดี๋ยวรอให้เขางอกหมด ทุกหลุมก่อนแล้วก็จะเอามาให้ชมกันอีกนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ขอใส่จุกน้ำหยดก่อนค่ะ เราก็มาใส่จุกน้ำหยดแล้วนะคะ อ่า มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ก็ ใส่ก็ไม่ยากค่ะ เจาะรูใส่ มันก็อยู่จะตรงตามหลุมที่เรา ปลูกมะเขือยาวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการใส่กันค่ะว่าใส่ยังไง นี่เราก็ยัดเข้าไปแบบนี้ เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ได้ยากเลย เราก็ไปหลุมต่อไป ใส่ ยาวอยู่ค่ะ แถวนี้ก็ประมาณ เจ็ดสิบจุกนะคะ แต่ละแถวมีเจ็ดสิบ เจ็ดสิบหลุม เจ็ดสิบ หลุมละสอง สองต้น สองสามต้นค่ะ แล้วเราก็จะใส่จุกอย่างนี้ทุกหลุมค่ะ วันนี้ก็พาทุกท่านมาชมแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้ตอนที่มะเขือออกดอกแล้วก็ถั่วฝักยาวเราโตเต็มที่แล้วจะเอามาให้ชมอีกทีนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ